เพย นอน นอน กินไหมจ๊ะกินไหมจ๊ะ เอา เอาเอาเอา เอา จันจ้า จันจ้า
จ๋า
เอาไว้ว่าเป็นพันเลย เป็นพัน
แปรงฟันเหรอ อยากแปรงฟันเหรอคะ
เป็นพันค่ะ
จ้า
เป็นพันค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ อุ้ยเจ็บค่ะคุณหมอ เก่งมากเลย
เอาก็เจ็บใน
คนหนึ่งก็อ่านปิงปิงอีกคนหนึ่งก็เป็นหมอโอ้ย อีกคนหนึ่งกำลังฉีดยาให้ยาย จ๋า เจ็บป่ะ วางตรงนี้เหรอคะ อ่านหนังสือถึงไหนแล้วคะ ปิงปิงอยู่ไหน จ๋า ปิงปิงให้ดูหน่อยอ่านปิงปิงให้ฟังหน่อย ปิงปิงเป็นปิงปิงอย่าอมลูกกวาดลูกปัดนะ มันจะติดคอนะ
ก็จะไม่ ดีแบบ อมนะ
อย่าอมนะ อย่าอมนะ มันจะเข้าคอนะ มันจะติดคอเลยนะ เห็นไหมอ้วกออกไหม อย่างนี้ไหม
ไก่
หออะไรเนี่ยนกอะไร หอนกฮูกตาโตหนูไม่ต้องเอาออกมาลูกหนูไม่ต้องเอาออกมาใช่เก็บไว้เลย เก็บไว้เลยนะอันนี้ก็ไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นกรรไกรนะห้ามมาออกมานะ จ๋า อ่านอันนี้ตัวอะไรตอบให้ยายหน่อย
ไก่กินขวดแล้ว
อ๋อไก่กินขวดแล้ว
ไก่รุ่นไก่รุ่น
ไก่นอน
ไก่ขวดแล้วไก่ขวดแล้ว
ไก่ แล้วนี่อะไรคะ
หนู
หนูแล้วนี่อะไรคะ
ปลาดำ
ปลาดำ <laughs> ปลาจะดำ <laughs> ปลาดำ กบอันนี้อะไรคะ
ผึ้งน้ำ
โอ้ผึ้งเก่งมากยายเปิดใหม่ยายเปิดหน้าใหม่ชึบ อันนี้อะไรคะ ใครคะ
แม่
อ๋อแม่ อ๋อแล้วนี่ใครคะนี่
อะไร พี่ตัง
นี่ใครคะ
ตัวตายเดินตัวเดินไม่
ทวด เออทวด
ไม่
อ๋อไม่เหรอคะ
ไม่
ทวด อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
ไม่ ไม่
อันนี้ยายเปิดใหม่ เอาใหม่มาไปเอาใหม่มา เปิดมา
ไม่
พ่อจะเอาปิงปิงมาปิงปิงมาเอาปิงปิงมาให้ยายเปิดให้ ปิงปิงมานะ
อะไร
เออปิงปิงมานะ
อะไร
ไหนอะไรทอพุทธพุเท่าเดินย่อง
ดีนะน้องเด็กเบ้านอน
อื ม อืมเด็กตั้งมน
ปาตุง ไม่ ไม่ของตายาย
<laughs> อเด็กไม่มองเด็กต้องไม่มอง
อะไร
คอควายชอช้าง นี่อะไรอ่ะ
ไม่ของใคร
เออนี่ขนมติดมา
น้องติดใจ
ขนมปิดไว้นะ นี่เห็นไหมนี่เห็นเขาทำอะไร ทำผมตุ๊กตาด้วยกัน
น้องไหน
กิฟสีหลากอัน กิฟสีหลากอัน กิฟสีหลากอันแบ่งกัน เห็นที่ ดูนู่นนั่นนั่นของพี่พลอย ของน้องเพชรยายเอาไปเมื่อกี้นี่ นี่เจ้าวัด เอา
ของไม่ไหว